ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็จะมาทำคลิปนะคะรีวิววิกผมเต็มหัวรุ่นรหัสลอนยาวนะคะ รหัส หกหกแปดเจ็ด ของเข้าครบทุกสีแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้ใส่แล้วจะออกมาสวยขนาดไหน รุ่นนี้คือแม่ค้าชอบมาก เพราะว่ามันเป็นลอนแบบดัดลอนคลายๆลอนใหญ่ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากแบบเปลี่ยนลุคเป็นผู้หญิงผมยาว ดัดลอนสวยๆพริ้วๆแนะนำทรงนี้เลยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยใส่เน็ตเก็บผมแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ และนะคะงานเย็บของเราเป็นตะข่ายโปร่งอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมตัวนี้เป็นยางยืดนะคะ มันจะยืดตามรอบศีรษะของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ท้ายทอยมีตรงช่องปรับระดับเนาะเห็นไหม เราก็ ปรับระดับเลยนะคะ หัวเล็กหัวใหญ่เราก็ปรับตามระดับศีรษะของเรานะคะ อ่ะแม่ค้าจะปรับระดับประมาณนี้ เพราะว่าหัวแม่ค้าใหญ่ ถ้าหัวเล็กลูกค้าเล็กเลื่อนเข้ามาอีกได้เลยนะคะ มันก็จะยืดตามรอบศีรษะของเรา แล้วเราก็สอดนิ้วโป้งนะคะ สอดนิ้วโป้งเข้าไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะคะ นี่ รหัสหกหกแปดเจ็ดนะคะ เป็นอันเสร็จแล้ว พอใส่เสร็จก็ หวี ปึ๊บ หวีลงมาก่อน ปึ๊บ โอ้โห วิกผมแบบคือนุ่มมากคุณลูกค้าขา ของเพิ่งเข้าเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ เป็นลอนแบบคลายๆลอนใหญ่นะคะ ทรงนี้น่ารักมากนะคะ ความยาวตัวนี้หกสิบเซนติเมตรนะคะ เห็นไหมลอนสวยมากคุณลูกค้า นี่ เป็นหน้าม้านะคะ หน้าม้าปัดซ้ายขวาได้นะคะ ปัดข้างได้ ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าไม่ชอบหน้าม้าก็ปัดปัดได้เลยนะคะ ถ้ามันยาวเกินก็เล็มๆออกได้เลยนะคะ ตัดได้เล็มได้ นี่ ทรงนี้คือสวย ความยาวก็เกือบเอวเลยนะคะ อ่ะ สมมุติว่าลูกค้าอยากใส่แบบหวีแตกลอนมันก็จะประมาณนี้ อู้เป็นผู้หญิงหวานมากสาวหวาน ถ้าสมมุติว่าเราอยากแบบ จับลอนใครลอนมันนะคะ จับมาเป็นช่อแล้วก็หมุน เห็นไหมคะ มันลอนมันจะเด้งขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าเราถ้าเราหวีจับลอนนะคะ ตวัดปลายหวีม้วนม้วนม้วนปึ๊บ เห็นไหม ทำทีละทำทีละช่อนะคะ ช่อเล็กช่อใหญ่ก็แล้วแต่เราเลย ไหมนุ่มมากคุณลูกค้า แล้วก็เป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีความคล้ายผมจริงมากมากนะคะ ไม่ใช่แบบไหมเงาวิ้งที่แบบไม่สามารถใส่ได้ คือดูดูรู้เลยว่าใส่วิก อันนี้ไหมที่ร้านเราคือเป็นไหมเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คล้ายผมจริง แล้วก็สามารถทนความร้อนได้ด้วยนะคะ ทนความร้อนได้ด้วย ถ้าเกิดมันมีแลบเลิบออกมาก็ ตัดออกได้เลย เส้นสองเส้นเนาะ นี่ไปนานเรียบร้อย เห็นไหมคะ พอจับลอนมันก็จะเป็นฟิลประมาณนี้นะคะ หวีจับลอนได้ หวีแตกลอนได้ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ รหัส หกหกแปดเจ็ด นะคะ ถ้าหวีแตกลอนมันก็จะเป็นพองๆขึ้นแบบดูมีวอลลุ่มนะคะ แต่ถ้าหวีจับลอนมันก็จะสวยอีกแบบนึงออกแนวหวานๆนะคะ เห็นไหม หวีได้เลยนะคะ เราก็ลองหวีดู นี่ ถ้าหวีแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ มันหวีได้หลายแบบนะคะ หวีได้หลายแบบ เราก็ลองหวีเซตทรงดูนะคะ ปึ๊บ นี่ก็จะออกแนวธรรมชาติเลย รหัส หกหกแปดเจ็ด นะคะ รหัส หกหกแปดเจ็ด นี่มาค่ะหวี มีความที่แบบว่าวอลลุ่มสวยมากนะคะ อันนี้เอามาให้ดูทั้งสองฝั่ง หนา นะคะ หนาแต่ไม่ได้หนักนะคะ ไหมมีความเบามากๆนะคะ เส้นไหมมีความเบามากๆเลย ไม่ได้ใส่แบบหนักหัวจนใส่ไม่ได้นะคะ ใส่ได้ระหว่างวันนะคะ ใส่ทำงานได้นะคะ โอเค อ่ะ ลองหวี หน้าม้าสมมุติว่าเราอยากแบบ เอ่อ เบื่อหน้าม้าก็ลองปัดปัดดูนะคะ นี่ ปัด ปัดปัดนิดนึง หรือลูกค้าจะเอากิฟมาปักได้เลยนะคะ กิฟดงกิฟดำอะไรก็ว่าไปกิฟน่ารักน่ารักปัด ปักได้เลย นี่นะคะ ปัดได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่สีนะคะ ว่ารุ่นนี้มีสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูชาร์ตสีนะคะ อ่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีกาแฟนะคะ สีกาแฟ สีกาแฟนะคะ แล้วก็ สี ให้ดูชาร์ตสีก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ สีกาแฟแล้วก็สี น้ำตาลทองอ่อน อันนี้น้ำตาลทองอ่อน นะคะ น้ำตาลทอง น้ำตาลทองอ่อนจะโทนนี้ น้ำตาลทองอ่อนนะคะ แล้วก็สี สีน้ำตาลทอง น้ำตาลทองอ่อนกับน้ำตาลทองมันจะเกือบใกล้เคียง แต่ว่าน้ำตาลทองจะเข้มกว่านิดนึง เห็นไหม น้ำตาลทอง อันนี้น้ำตาลทองนะคะ ส่วนน้ำตาลทองอ่อนมันจะอ่อนกว่านิดนึง ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าสีแบบเกือบใกล้เคียงกัน เห็นไหม เฉดเกือบใกล้เคียงกันเลย น้ำตาลทองอ่อน น้ำตาลทองนะคะ แล้วก็สีโค้กนะคะ สีโค้ก อันนี้สีโค้ก หรือน้ำตาลแดงนั่นเอง แล้วก็สีบรอนซ์ สีบรอนซ์สวยมากคุณพ่ออ้ายตาย สีบรอนซ์ อันนี้บรอนซ์ฝรั่ง สีบรอนซ์ ไหมด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เสร็จปุ๊บ อ่ะ สีน้ำตาลเข้ม หรือน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีเดียวกัน น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติ อันนี้น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาตินะคะ มันจะไม่ใช่แบบ นี่ เห็นชัดๆเลย น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีผมธรรมชาติ แล้วก็สี และสีสุดท้ายสีดำ สีดำ เดี๋ยวเอาน้ำตาลธรรมชาติมาเทียบให้ดู อันนี้ดำนะคะ ดำธรรมชาติเลย ดำด้านนะคะ เห็นไหมไหมด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ แล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติ มันจะต่างกันนิดนึง ไหม ดำ อันนี้น้ำตาลธรรมชาตินะคะ โอเค อ่ะ ไล่สีให้ดูครบหมดแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สนใจรุ่นนี้ก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ เส้นไหมของเราทนความร้อนได้ห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นี่ โอเค ราคานะคะ ราคารุ่นนี้นะคะ ระบบโอนเงินนะคะ ลดราคาจาก ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ระบบเก็บปลายทางบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ แถมเน็ตเก็บผมแล้วก็ส่งฟรีให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง และ แอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมซื้ออุปกรณ์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับวิกนะคะ หวีเจ็ดสิบบาทนะคะ น้ำยาขวดเล็กนะคะ อันนี้ขวดเล็กแปดสิบบาทนะคะ ฉีดทุกครั้งนะคะ วันละหนึ่งครั้งก็ได้ แล้วก็ค่อยๆหวีเขา ค่อยๆจับเป็นช่อ ค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบนแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เส้นไหมเราหวีง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้นะคะ โอเค ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้อย่าลืมนะคะ รหัส หกหกแปดเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีแถมเน็ต เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทจ้ะ นี่ สวยมากเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ